พี สะเดิดแท้จริงใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกค่ะ ต้องบอกว่ากับล่าสุดนี้นำเสนอการเดินทางของดนตรีที่ไม่มีพรมแดน ทัวร์คอนเสิร์ตทั่วโลกเกิดแรงบันดาลใจจากความคิดถึงบ้านของคุณไก กระจายในทุกพื้นที่นำเสนอทุกความสนุกความสุขผสมกลิ่นอายจิตวิญญาณของความเป็นศิลปินค่ะ ต้องบอกเดินทางออกทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศและทั่วโลกกันเลยนะคะ กับตำนานร็อกอีสานเมืองไทยค่ะ หลายคนคงจะคิดถึงในความที่เจ้าตัวเองนั้น หลายคนบอกว่าห่วงสุขภาพค่ะโดยพี สะเดิดบอกว่าเป็นมะเร็งที่เต้านมแล้วนมมันก็โตขึ้น คือเท่าลูกปิงปองนะ เขาเลือกรักษาตัวตามความเชื่อส่วนบุคคล จนดีขึ้นตามลำดับก่อนจะหายเวลาเป็น สิบ ปีเลย แต่ผมก็โทรไปปรึกษาพระอาจารย์ที่เคารพ ท่านบอกว่าให้นึกภาพว่าสมมุติใครมาทำเราคนหนึ่งไปสู้กับเขาแล้ว มันก็ไม่จบ ผมก็เลือกแบบว่าเน้นมาทางทำใจให้สบาย ภาวนาแผ่เมตตาทานอาหารดีๆ ให้ยาสมุนไพรกินควบคู่กันไป เป็นความเชื่อส่วนตัวผ่านไปหกเดือนไปตรวจนะก็เริ่มดีขึ้น ปัจจุบันก็หายมาแล้วนานสิบปี ปัจจุบันเจ้าตัวก็ทัวร์คอนเสิร์ตทั่วทั้งประเทศแล้วค่ะ ต้องบอกเป็นคนอีกหนึ่งคนที่สุดยอดกับการเป็นนักสู้มากๆ ทางทีมงานต้องขอชื่นชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะ